ท่านเทียบเพียงพระสวสดาบันเท่านั้นหน้ามาหาหมดแห้งไปยังเหลืออยู่สองสามหยดทุกของพระสวสดาบันก็ยังเหลืออยู่เพียงสองสามหยดเท่านั้นส่วนพระสกทาคามอีอนาคามอีอรหันท่านไม่ได้เอามาพูดในสูตรนี้่พระสวัสดาบันก็ยังเหลือน้อยถึงขนาดนั้นแล้ว พระเกทา,าคามีพระอนา,าคามีก็คง,งยังเหลืออยู่เพียงครึ่งหยดเท่านั้นหยดหน้าส่วนพระหันไปหมดแล้วเราไม่เชื่อพระองค์เราจะไปเชื่อใครทีนี่พระองค์ไม่ได้พูดแต่ปาก กิเลสของพระอ,องค์ก็หมดไปด้วยเราได้ครูดีอาจารย์ดีทีนี้อาจารย์ดีเบ้องต้นของเราต้นพระพุทธศาสนาก็เป็นผู้ไม่มีกิเลสด้วยที่นี่ศาสนาอื่นนอกศากสนาศาสานาพุทธก็ยังมีกิเลสอยู่ตั้งเท่าครูเขาหลวง นีในที่ว่านี่เราไม่ลำเอียงเข้าศาสนาพุทธเราพูดตามเป็นจริงเราปริบัตตามเป็นจริงถ้าเราจะลำเอียงเราก็ไม่ยอมถือศาสนาพุทธเพราะพระองค์ไม่ไดเกิดในประเทศของเราเกิดในเนปาลปานประเทศอินเดียเรายังนับถือนี่ เรานับถือตามเหตุผลถ้าเราลำเอียงเราก็ไม่เราก็ไม่กล้านับถือเพราะมันได้เกิดในประเทศไทยทีนี้จะหาว่าพระสมมาสรมพุทธเจ้าดูถูก ศาสนาอนอื่นพูดเข้าข้างตัวสนเสริญแต่สาวกของตัวก็เป็นการกล่าวตู่พระบรมศาสดาอีกเหมือนกันเพราะพระบรมศาสดามานล้วพูดเข้าข้างตัวเทศนาเข้าข้างธรรมะถือธรรมะเหฉะนั้นจึงยอมเคารพธรรมะในมหาปรินิพานสูตร บอกเหนียนอยู่แล้วสมณะทั้งสี่มีพระสวสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันไม่มีในาศาสนาอื่นเลยนอกจากพระพุทธศาสนาเท่านั้นแม้จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสักเพียงไหนก็ไม่มีพระสวสดาบันาศาสนาอื่นพราบรมศาสดา,ายืนยันแล้วในมหาปรินิพานสูตร ในที่ว่านี้เราตถาคตแมได้พูดเข้าข้างตัวพูดตามเป็นจริง กรรมและผลของกรรมมีอยู่ตราบใดพราะพุทธศาสนาก็ยังอยู่ตราบนั้นจะมีผู้ถือหรือไม่ถือก็าตามกรรมและผลของกรรมมีอยู่ประจําโลกประจําแต่ละรายของบุคคลและตัวสัตว์อีกด้วยสิ่งที่มีวิญญ,ญาณคลองสิงนี่ต้องสวยกรรมและผลของกรรมอยู่ของตนอยู่จะรู้ตัวหรือไม่รู้รตัวไม่ขึ้นอยู่เมื่อเป็นดังนี้จึงยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา ดินอะไรแผ่นดินมันไปยังแผ่นดินแปลว่ามันไม่เป็นญ่านนึกเือนอกจากซั์ที่เขาไปหมุนยุ่หันแผ่นดินมันไม่เป็นญ่านหรอกวิ้นานเนี่ยคือวิญญานอย่างวิญน่านปฏิสนีดินขมัดตายแล้วมันตะเกิดไปยังดินนี่ซึ่อมันก็เป็นดินของเก่าดินนวลล้วนม่มี โอ้ hmm? oh. ถือว่าศาสนาอื่นน่ะในรัธิของข้ามบางจำพวกถือว่าดินเป็นของที่มีวิญญาณแต่ว่าพระองค์ที่ไม่ให้ขุดดินนั้นเพราะเกงจะไปถูกสัตว์ตายนี่อันหนึง่งไม่ใช่ว่าพระองค์จะถือว่าดินมีวิญญาณ เหมือนกับศาสนา,าพ,พราหมณ์พระองค์ไม่ได้ถือว่าดินมีวิญญาณจะขูว,วิญญาณตาของมันมีอยู่ที่ไหนโสตะวิญญาณหูของมันมีอยู่ที่ไหนคณะวิญญาณจมูกของมันมีอยู่ที่ไหนชิวหาวิญญาณจมูกของมันก็ไม่มี กายวิญญาณกายของมันก็ไม่มีเราไปขุดมันก็ไม่ได้ด่าได้แช่งเราทีนี้ดินเพราะไม่มีวิญญาณวันนี้วิญญาณปฏิสนธิของมันก็ไม่มีโรคโกหลงของของมันก็ไม่มีสิ่งของสมบัติพัฒสถานของมันก็ไม่มีไม่ได้จัดว่าดินดินมีวิญญาณในทางพระพุทธศาสนาไม่ได้จัดว่าดินล้นลวนๆมีวิญญาณ แต่ดินภายในหรือภายนอกผู้เข้าไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของเป็นวิญญาณของผู้นี้ต่างหะวิญญาณของนินแท้ไม่มีวิญญาณของน้ำก็ไม่มีวิญญาณของไฟก็ไม่มีวิญญาณของลมก็ไม่มีวิญญาณของตน้นไม้ก็ไม่มีวิญญาณของภูเขาก็ไม่มีเพราะภูเขาก็จัดลงในธาตุดินแล้วสิ่งที่เป็นของแข็ง สิ่งที่เป็นของเหลวทราบซึมก็จัดเป็นธาตุน้ำสิ่งไหนที่เป็นอบุ่นก็จัดเป็นธาตุไฟสิ่งไหนที่พัดไปมาก็จัดเป็นธาตุลมดินน้ำไฟลมล้นล้วนไม่จัดว่ามีวิญญาณส่วนที่มีวิญญาณเข้าไปครองสินยึดถือเอาเป็นเจ้าของก็คือกิเลส คานพูดไปนั้นในทางพุทธศาสนาวัดวาศาสานาก็อาศัยดินอาศัยตนไห้ถึง้าดินน้ำไฟลมแต่ว่าอาศัยชั่วคราวในชั่วปฏิบัติไม่ได้หวังจะเอาดินน้ำไฟลมไปเข้าสู่พระนิพพานด้วย เช่นอาสัยตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นเครื่องปฏิบัติเพื่อคนทุกข์ก็เหมือนกันไม่ได้หวังว่าเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจไปพระนิพพานด้วยเพราะยังจะได้เบื่อแน,น่นายแน่คลายได้ถอนอะไรในตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ ทีนี่ถ้าหากว่าเข้าใจว่าพระนิพานอนุปาทิเสสนิพานต้องเอาใจไปก็เป็นความเข้าใจผิดอีกเหมือนกันถ้าอย่างนั้นพระนิพานก็บกพร่องจะได้เอาใจไปจากรูปขันนามขันอยู่ใจที่บัญญัติว่าสิ้นกิเลสแล้วคือใจสะอาด ก็เป็นแต่สักว่าใจอยู่ของเก่านั่นเองเหตุฉะนั้นท่านจึงบัญญัติว่ารูปเจตสิกนิพพานรูปจิตรูปก็เป็นอย่างหนึ่งจิตก็เป็นอย่างหนึ่งเจตสิกก็เป็นอย่างนิพพานก็เป็นอย่างท่านท่านมายืนยันว่าใจเป็นพระนิพพานพระนิพพานเป็นใจ สรุปแล้วพ็คือใจเป็นหัวหน้าประพฤติเพื่อเข้าสู่พระนิพพานถ้าเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานแล้วจะมาบัญญัติใจเหมือนเก่าก็ไม่ถูกเพราะกลายเป็นอันอื่นแล้วเพราะกลายเป็นธรรมอันมาตายแล้วไม่บัญญัติใจเสียส่วนพระอะหันที่ยังไม่ตายนั่นบัญญัติใจ ยิตลุดพ้นจากอาสะวะส่วนตาแล้วมาบัญญัติละใจเพื่อเหลือวิสัยที่จะบัญญัติอีกเหลือวิสัยที่จะมาบัญญัติของหยาบๆส่วนพระหันมรนระนาภาพแล้วไมบ่บัญญัติละใจบัญญัติว่าอมตะตังไม่พยายามขัดตา กะตาถึงทำอันไม่ตายใครเป็นผู้ถึงถึงทำอันไม่ตายก็ทำอันไม่ตายถึงทำไม่ตายทำอันไม่ตายถึงทำอันไม่ตายอยู่ไม่มีกลางวันกลางคืนเหตุนั้นภาษาลิบุตร จึงบอกพญามกะว่าคุณจงหาพระรหันในขั้นห้าเถิดจงหาดูซิหาพระรหันในขั้นห้านั่นก็รูปเสียนั่นก็เวทนาเสียนั่นก็สัญญาเสียนั่นก็สังขารเสียนั่นก็วิญญาณเสียหารูปนั่นก็ผมนั่นก็ขนนั่นก็เล็บ นั่นก็ฟันนั่นก็หนังนั่นก็เนื้อนั่นก็เอ็นนั่นก็กระดูกเหยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับปังปืดไตปอดไส้ใหญ่ไตน้อยอาหารใหม่อาหารเก่าสมมุติเราเป็นธาตุดินนั่นก็เป็นดินเสียทีนี้ธาตุน้ำดีทะเลน้องเหือดเหงื่อมันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกน้ำไข้ข้อนน้ำมูดอันนั้นก็เป็นธาตุน้ำไปเสีย ไฟที่ยังกายให้อบอุ่นไฟที่ยังกายให้สุดโทมไฟที่ยังกายให้กระวนกระวายไฟที่เผาอาหารให้ย่อยอันนั้นก็เป็นธาตุไฟเสียลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องต่ําลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปตามตัวลมหายใจเข้าลมหายใจออกอันนั้นก็เป็นลมเสียนี่เวทนาความสวยสุขทุก อุเบกขาอันนั้นก็เป็นแต่สักวาเวทนาสีอเดี๋ยวนี้สัญญาความจำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรสจำาุ่นถัระจำธรรมมาลมอันนั้นก็เป็นแต่เศษเป็นเป็นแต่สักวาสัญญาไปสียสังขารปรุงแต่งแห่งกิตบางขราวนึกดีบางข่าวนึกชั่วบางขรา,า,าวนึกดีก็เรียกว่ากุศลจิต บางคราวนึกชั่วยก็เรียกว่าอากุศลจิตบางคราวนึกกลางๆไม่ดีไม่ชั่วก็เรียกว่าพยากิจก็เรียกว่าสังขารอีกเหมือนกันทีน่นี้วิญญาณจักขุวิญญาณอาศัยโรครูปกระทบในตาเกิดความรู้ขึ้นเรียกจักกุวิญญาณอาศัยเสียงกระทบหูเกิดค,ความรู้ขึ้นเรียกโสตวิญญาณอาศัยกลิ่นกระทบจมูกเกิดความรู้ขึ้นเรียกขานะวิญญาณ อาศัยรถกระทบติ้นเกิดความรู้ขึ้นเรียกคิวหาวิญญาณอาศัยโพฏฐพพกระทบกายเกิดความรู้รู้ขึ้นเรียกกายวิญญาณอาศัยธรรมเกิดกับใจเกิดความรู้ขึ้นเรียกมนกวิญญาณอันนั้นก็เป็นแต่สกปวิญญาณไปเสียเออกับผมหาพระรหั์ในขันห้าไม่ได้เสียแล้วอ,อ๋อ เออเธอหาพระรหันในคันห้าไม่ได้ถูกแล้วจริงอยู่ถ้าอย่างนั้นเธอจะยืนยันว่าพระรหันตายแล้วศูนย์ทำไมสาดิบุตรกลับซ่อนเข้ามาถามอีทีนี้ถ้ามีผู้ถามว่าถ้าพระอะหันตาย มี่ผู้ถามท่านจะตอบอยังไงภาษาลีบุตรย้อนถามรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ไม่เที่ยงนั้นดับไปแล้วครับจะตอบอย่างนี้เออถูกละดีละดีละ <c oughs> อุบายพะยามะกะอุบายภาษาดิบุตรแกะ้พะยามะกะพยามกกะบอกว่ายืนยันว่าพระอรหันต์ตายแล้วศูนย ศูนย์โดยประการทั้งปวงอีกด้วยถ้าจะใช้คําว่าศูนย์ก็ศูนย์แต่เพียงโรคกวดหลงเนทะ่านั้นสิ่งอื่นไม่ศูนย์เพราะทําอันไม่ตายมีอยู่ผู้ที่เขาถือว่าตายแล้วศูนย์ก็เ,เหมือนกันใครเป็นเป็นผู้รู้ว่าศูนย์ก็ผู้มันรู้อยู่นั่นนะ่ะมันไม่ศูนย์ใครเป็นผู้ไปยืนยันว่ามันตายแล้วศูนย์ ผู้ว้ศูนย์ซอไปยืนยันถ้าหาว่าศูนย์แล้วจะรู้อะไรอีกทีกนีพร้อรหันบัญญาัากไม่ขึ้นใช่แล้วจะบัญญัติผู้รู้ก็ไม่ขึ้นเพราะท่านไม่คล้องนในผู้รู้ พวกกูบอกว่าตัวไหนเป็นโยนิพานจริงสิทธิหน้าปกติโออันนี้เนาะคือสำหรับพระในพพานบัญญัติสุวาเป็นสุบัญญัตินอกบัญญัติในห่างแม่นนอกแต่ว่าบูมีผูดด้ใดไปยืนยันเอาสุมาเป็นเจ้าของ ที่นี่บ่ามาเกิดแก้เจ็บตายบ่ามาโลภมาโกรธมาหลงอีกก็เลยจัดว่าเป็นสุขเมื่อใดไม่รูกขันน้ำขันไม่ได้มีรูกขันน้ำขันก็เลยจัดว่าเป็นสุขแต่ผู้ที่เสวยสุขอยู่ในพระนิพพานเนี่ยมันไผเบียววดเมื่อใดมีสำคัญเอาไผสุข สำคัญว่าใครสุขพ, <c oughs> พระพุทเเจ้าก็ว่าได้สาคัญว่าจะของสุขอยู่เดียวเนี่ยเพราะหมดข่วมสําขั้นแล้วจากสําคัญว่าสุขได้แต่ไม่ใชชีวิตอยู่แต่หามติดสุขข้าพเจ้าพิจารณาสุขในพระนิพพานตามเป็นจริงของสุขพระนิพพานข้าพเจ้าพิจารณาทุก ในวัตตาสงสารจำจริงมองทุกแต่ข้าพเจ้าไม่ได้ติดอยู่ในเงื่อนทังสองถ้าข้าพเจ้าติดอยู่ในเงื่อนในเงื่อนหนึ่งอุปทานและวิญญาณปฏิสนธิของข้าพเจ้าก,ก็มีเหตุนั้นวิญญาณปฏิสนธิและอุปทานของข้าพเจ้าความยึดมั่นถือมั่นจึงไม่มีข้าพเจ้าจึงไม่ได้อะไรในอดีตข้าพเจ้าจึงไม่ได้อะไรในอนาคตข้าพเจ้าและจึงไม่ได้หวงอยู่ในปัจจุบัน น้าข้าพเจ้าก็ไม่ได้สาคัญตัวว่าอยู่ในที่ศูนย์ศูนย์สารเองด้วยเที่ว่าพระนิพพานนิพพานังพลังศูนย์ยังพระนิพพานเป็นที่ว่างเปล่าว่างจากโรคโกรธหลงว่างจากเกิดแก่เก็บตายว่างจากอุปทานภพชาติทั้งหลาย นิพพานนิพพานังพลังชุกข,ขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งเพราะไม่มีชาติเพราะไม่มีภพเพราะไม่มีทุกข,ขมาเกือปนสิ่งไหนที่มีวิญญาณของ,ส,งสิ่งนั้นก็ต้องเป็นทุกข์ถ้าอย่างนั้นก็ศูนย์สิ ศูนย์หรือไม่ศูนย์พระนิพพานก็ไม่ได้ยืนยันข้าพเจ้าเป็นพระนิพพานนี่เองข้าพเจ้าเป็นผู้ศูนย์พระนิพพานก็ไม่ยืนยันข้าพเจ้านี่เองเป็นพระนิพพานเป็นผู้ไม่ศูนย์พระนิพพานก็ไม่ได้ยืนยันเพราะหมดการยืนยันและหมดการปฏิเสธแล้วหมดการเขียนหมดการลบแล้ว หมดรายได้หมดรายเสีย,สยหมดรายรับหมดรายจ่าย,ยนะยใช้เกาะตัวเสวยพันิพาณตวเสวยพนิเสวยมุติสุขพระสุขเกิดจากการพ้นกิเลสอาสะวะเสวยมุติสุขอยู่กเก็ดลังหมายความว่าพหาหันยังไม่ตาย พระบรมศาส์ดาย,ยังมีอยู่ยังไม่สิ้นชีวิต mm hmm. เขากิเลสนิพานเฉยๆขันยังไม่ขันนิพานพอพระอรหันต์สิ้นชีวิตก็เรียกว่าขันนิพาน mm hmm. เมื่อพระอรหันต์ยังไม่สิ้นชีวิตก็มีแต่กิเลสนิพานท่านั้นจึงเรียกว่าสัพปะทิเสสนิพานดับกิเลสแล้วแต่ยังเหลืออยู่เป็นกัน อนุปาทิเสสนิพานดับทั้งเบญจขันด้วยทีนี้ไม่มาก่อเบญจขันอีกถึงพระนิพนาพนานเป็นของละเอียดที่สุดเ พระสวัสดาบันมองเห็นพระนิพพานมองเห็นพระนิพพานการไปการมาไม่มีการจุดติด ไม่มีพระนิพพานไม่ใช่เหมือนโหราศาสตร์พระนิพพานไม่ใช่ดินน้ำไฟล,ลมพระนิพพานไม่มีที่อยู่พระนิพพานไม่ได้ไปไม่ได้อยู่ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ไม่ใช่ดวงจันทร์พระนิพพานไม่ใช่เหมือนโหราศาสตร์เหมือนฝ่ายลกูกเหมือนฝ่ายลกูกเหลือวิสัย ของผู้ทุชนคนหนาที่จะเดาดถ <c oughs> ที่นี่เมื่อเราเห็นความเกิดเก่เก็บตายในวัตตาสงสารเป็นทุกข์มากเราจึงจะสำเนียบระนิพานถูกถ้าเรามาเห็นการเกิดการแก่การเก็บก,ก,ก,การตายชาติชาติพบพบการท่องเที่ยวในวัฏตสงสารมันเป็นทุกข์มาก ใจิตใจของเราก็ไม่ยินดีในพระนิพพานเราก็ตีความหมายในพระนิพพานไม่ออกถ้าว่าเราเห็นว่าชาัดๆพบๆเกิดๆเกศๆเก็บๆแต่ตายโลกๆกุศล,ลง,ลงเป็นทุกอย่างเต็มที่ถ้าเราเห็นในจิตในใจของเราโดยเฉพาะตนอย่างนี้เราก็จะสำเนียกพระนิพพานถูกถ้าอย่างนั้นเราก็สำเนียกไม่ถูก เป็นของเหลือวิสัยของเราเสียแล้วแต่ว่าแต่ว่วาไม่เหลือวิสัยของท่านผู้อื่นเช่นนักมวย <c oughs> <c oughs> เขายกก้นหนั่งนักได้นะแต่ไม่เหลือวิสัยของเราแทวว่าเขามีเหลือวิสัย <c oughs> ถ้าเรามองดูอดีตก็เห็นแต่ก,กองทุกข์ถ้าเรามองดูอนาคตก็เห็นแต่กองทุกข์ชัดด้วยตนเอง โดยไม่ตื่นข่าวเชื่อตามคนอื่นพูดเห็นอย่างนั้นชัดเราจะสำเนียกพระนิพพานถูกทีนี้ถ้ามิฉะนั้นแล้วเราจะสำเนียกพระนิพพานไม่ถูกที่ใดไม่เกิดแก่เก็บตายก็ที่นั่นแหละเป็นพระนิพพานที่ใดไม่มีกองนามลูกที่นั่นแหละเป็นพระนิพพาน ที่ใดไม่มีโรคโกดหลงที่นั่นแหละพระนิพพานที่ใดไม่เกิดแก่เก็บตายก็ที่นั่นแหละพระนิพพานที่ใดไม่โรคโกดหลงที่นั่นก็แหละพระนิพพานที่ใดไม่ใช่กองนำรูปก็ที่นั่นแหละพระนิพพานเพราะไหนตายโลกธาตุมีแต่กองนำรูปบรรจุ รูปหมายความว่าสิ่งที่มีวิญญาณของสิงหรือไม่มีก็าตามก็จะเป็นรูปเหมือนกันสิ่งที่มีวิญญาณของสิงอยู่ในโลกก็จะเป็นโลกอีกเหมือนกันรูปสังขารน,นามสังขารพวกที่ติดอยู่ในสมาธิ ยืนยันสมาธิเป็นตนตนเป็นสมาธิก็เรียกว่าอาเนียนชาพิสังขารก็จะเป็นสังขารอยู่เหมือนกันมีภพมีชาติอยู่เหมือนกันพวกที่เข้าถึงสมาธิอันไม่มีรูปเพราะเพราะเพิกกระสินแล้วกระสินที่เพ่งรูปไม่มีเพ่งแต่อาูปุเป็นอารมณ์ ตายค้านั้นก็ไปเกิดอรูปภพมส่วนพวกที่พิจนาอานิจจังทุกขังอนัตตากรมกืนกันอยู่ไม่มีกางวันมีนืคนพวกนี้จะทําหวังจะทําลายรูปและอรูปพวกเพื่อจะให้ติดอยู่ในรูปและอรูปเพราะพวกนี้จะย่างเข้าสู่โลกุตละ พวกนั่นกำลังชานเฉยเนละพวกไม่มีอนิจจังทุกครั้งอนัตตากลมเกืนกันนะสัพพะทาก็ย่นลงถึงอนิจจังทุกครั้งอนัตตาเนี่ยเว้นไว้แต่พระนิพพานธาตุอันเดียวสภพะธรรมก็เว้นไว้แต่พระนิพพานธรรมอันเดียวสภพะอินทรีย์ก็เว้นไว้แต่อินทรีย์ในพระนิพพาน พระนิพพานมีอินทรีย์อยู่หรือตาอินทรีย์หูอินทรีย์จมูกอินทรีย์ไม่ได้จัดอย่างนี้อินทรีย์ที่ไม่เกิดไม่ดับมีในพระนิพพานธาตุที่ไม่เกิดไม่ดับมีในพระนิพพานอายตนะที่ไม่เกิดไม่ดับมีในพระนิพพานไม่ใช่อายตนะภายนอกภายในตาหูจมูกเลี้ยงกายใจอย่างนี้ ธรรมธาตุที่ไม่ตายมีในพระนิพพานอินทรีย์ที่เป็นใหญ่โดยไม่เกิดไม่ดับมีในพระนิพพานตั้งอยู่ที่ไหนพนิพพานไม่บญญัติว่าตั้งไม่บรญ,ญัาิว่าไปไม่บญญัาิว่ามาไม่บญญัาิว่าอยู่เข้าสู่อนุป,ปาทิสนิพพานพูดเป็นบุคลาธิษฐาน เฉยๆเพราะไม่มีกิริยาที่จะเข้าสู่แล้วพูดเพื่อเข้าใจแก่ผู้ฟังเฉยๆผู้ปฏิบัติเฉยๆเพราะธรรมดาคนอยู่ในโลกก็ต้องเอาเรื่องที่เป็นวัตถุมาพูดกันจึงเข้าใจกัน